YouTube คนบ้านนอก
วันนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาสาธิตเรื่องเข้ากรงทำกรงนะครับผม พี่น้องครับ แบบง่ายๆ นะครับผม นี่ครับ ค้อนก็ใช้ค้อนธรรมชาตินะครับผม ประมาณนี้ครับ เสาประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ใช้น็อตนะครับผม ใช้น็อต น็อตเกลียวปอยนะครับพี่น้องครับ ท่านไหนไม่เข้าใจก็ทักแชททักไลน์มาสอบถามพูดคุยได้นะครับผม แต่ถ้าจะทักมาก็ทักมาตอนเย็นนะครับผม เพราะว่าตอนกลางวันผมทำงานนะครับ ผมไม่ได้ตอบนะครับผม ถ้าคิดจะโทรนะครับผม นี่ครับ ค้อนผมมีเยอะแยะเลยนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ ค้อนสวยๆ งามๆ นะครับ จากธรรมชาตินะครับผม นะครับ แบบนี้ครับผม นะครับ ท่านไหนสนใจนะครับผม ทักแชททักไลน์มาคุยกันนะครับผม พี่น้องครับ นี่ครับ ค้อนนะครับผม นี่เพิ่งเอามานะครับผม นี่ครับ ลายโคดนะครับผม พี่น้องครับ เรื่องคดเคี้ยวนะครับผม แบบธรรมชาตินะครับ พี่น้องครับ ครับ สวยไหมครับพี่น้องครับ ท่านไหนสนใจนะครับผม ทักแชททักไลน์มาครับ พูดคุยกันได้นะครับผม นี่ครับผม นี่ครับ อันนี้นะครับผมพี่น้องครับ ไม้ของเรา มันจะคดๆ สักหน่อย <laughs> พอดีผมทำไปแล้ว ลืมเปิดไมค์ครับผม มันก็เลยคดแบบนี้ เอาออกมานะครับผม แล้วก็ออกมาแล้วก็เดี๋ยวใช้ใหม่ครับพี่น้องครับ โอ้ย ชีวิตเนาะ มา ลุยกันเลยนะครับผม ตะขอนะครับผม นี่ผมใช้ไอ้ปอปลาเกาะกระเบื้องอันเก่านะครับผมพี่น้องครับ ดัดแปลงเอาครับ ใช้แต่ของเก่าๆ นะครับผม ไม่ต้องอัน เสียตังค์เยอะนะครับผม ถ้าพี่น้องอยากได้อยากทำนะครับผม อยากให้เป็นแนวทางให้นะครับผมพี่น้อง เดี๋ยวผมเป็นแนวทางให้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับผม มาทำกันเลยครับ พูดไปด้วย คุยไปด้วย ทำไปด้วยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ หงายกล้องลงหน่อย เพื่อจะได้หันที่ว่าจะได้มองเห็นนะครับผม ตอนที่เกาะยังไงครับผม นี่ครับ เกาะแบบนี้นะครับผม ตรงข้ามกันไว้ก่อนนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ให้มันพยุงไว้ก่อน พูดผิดพลาดประการใดก็ขอสุมาอภัยด้วยนะน้องนะ นี่ครับ นี่ ถ้ามันทรงตัว ถ้ามันพยุงได้แล้วนะครับผม ถ้าพี่น้องไม่อยากอันนี้นะครับผม พี่น้องครับ ไม่อยากไล่นะครับผม พี่น้องก็นับเอานะครับผม เว้นช่อง เว้นช่องนะครับผม อย่างเงี้ยครับ เว้นช่อง เว้นช่อง แล้วก็มาใส่นะครับผม นี่ครับ ให้มันตรงข้ามมาครับผม นี่ครับ นี่ครับ ใส่ช่องนี้นะครับผม ขี้เกียจไล่นะครับผม แบบนี้เลย บวยดีนะครับ แล้วก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 นี่ก็เหมือนกันนะครับผม นี่พอดีเลยครับพี่น้องครับ นี่ นี่ก็เหมือนกันนะครับพี่น้องครับ นับให้มันตรงข้ามมันไว้ก่อน เพื่อที่ว่าเราจะใส่มาแล้วมันขี้เกียจไล่หาครับผมพี่น้องครับ สอง สาม สี่ นี่ก็เกาะไปเรื่อยๆ นะพี่น้องนะ เว้นช่อง เว้นช่อง เกาะไปเรื่อยๆ ครับผม นี่ครับ ดูกันไปยาวๆ ให้เข้าใจนะครับผม ดูเสร็จแล้วก็ทำได้เลย หนูทำอะไรนะลูก ต้นไม้อะไรเหรอ
ให้มันได้รับแสงแดด
นะครับพี่น้องครับ บางทีก็ไม้อาจจะทำไปแล้วมันไม่เท่ากันก็ลองเหลาๆ ดูบ้างนะครับผม อันใดมันเกาะแล้วมันไม่ติดนะครับ พี่น้องครับ เนี่ยครับ ใช้มีดวักลงอีกหน่อยนะครับผม นี่ครับ บางทีหัวมันไม่จับร่องนี่นะครับ พี่น้องครับ เหลาหัวออกอีกหน่อยนะครับผม เนี่ยครับ บางทีมันเกาะไม่ติดนะครับ พี่น้องครับ มันเกาะไม่ได้นะ เพราะว่าหัวของมันจะใหญ่นะครับผม พอดีมันทำมือเนาะครับ พี่น้องครับ เหลามือบางทีก็ใหญ่บ้างเล็กบ้างนะครับผม นี่ครับ เอาหัวออกข้างๆ นี่นะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวมันจับร่องมันเนาะ น้องเนาะ นี่ครับ ถ้ามันจับร่องมันก็เกาะติดแล้วนะครับ นี่ครับ นี่นะครับผมพี่น้องครับ ชุดประตูนะครับผม นะครับ เตรียมไปแล้วนะครับผม นะครับ ชุดประตูของเรานะครับผม เดี๋ยวเรามาใส่กันก่อนเนาะน้องเนาะ นี่ครับ แบบนี้เลยครับผม ก็แบบนี้เลย ครับ ประมาณนี้นะครับผมพี่น้องครับ มาดูกันเลยนะครับผม มาดูกันเลย เอ้า มาดูประตูกันเลยครับผม นี่ครับ ครับผม ครับผม ครับ ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราก็ต้องใส่ตรงนี้อีกนะครับผม เดี๋ยวรอติดตามรับชมคลิปต่อๆ ไปนะครับผม คลิปเราจะมาผูกเชือกนะครับผม คลิปที่เราจะมาผูกเชือกแล้วก็นะครับพี่น้องครับ ผูกเชือกแล้วก็ใส่ข้าวนะครับผม ใส่ข้าวประมาณนี้ครับ ประมาณประตูนี้ครับผม พอดีประตูเราต้องอยู่ประมาณนี้นะครับผมพี่น้องครับ แล้วต้องมีข้าวแล้วก็เอาตัวนี้ผูกติดข้าวอีกนะครับผม มันก็จะได้สวยงามนะครับผมพี่น้องครับ ประมาณนี้ครับผม มันก็ยังใช้ไม่ได้นะครับผม ก็ให้ดูคร่าวๆ ก่อนนะครับผมพี่น้องครับ ในคลิปนี้นะครับผม ก็กดติดตามไว้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาใส่ข้าวนะครับผม นี่ครับ ใส่ข้าวกับอันผูกเชือกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ นี่ดูนะครับผม สวยไม่สวยนะครับผม ไม่สวยมันก็ไม่สวยหรอกครับพี่น้องครับ เน้นประหยัดนะครับผม เน้นประหยัดใช้ของเก่าให้มันเป็นประโยชน์นะครับผมพี่น้อง นี่ครับ ใช้ของเก่าให้มันมีประโยชน์นะครับผม นี่ครับ ดีกว่าไปซื้ออันกรง 300 400 500 500 600 700 นะครับผม นี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผม ท่านที่รักที่ชอบนกเขานะครับผม ชอบเลี้ยงนกเขาแบบเยอะๆ นะพี่น้องเนาะ พี่น้องคิดดูดิ ถ้าเราไม่ทำเองเนาะพี่น้องเนาะ เอามาคุยกันเนาะ นะครับผม พี่น้องลองคิดดูนะครับ ถ้าพี่น้องมีนกอยู่ 10 ตัวนะพี่น้องนะ มีนกอยู่ 10 ตัวนะครับ 10 กรงเท่าไหร่นะครับผม กรงละผมเห็นอยู่ในทุกๆ ช่องทางนะครับผม 600 400 300 กว่า 700 กว่า มีทุกรูปแบบนะครับผม พี่น้องลองคูณไปดูดิ ว่ามันเสียตังค์มหาศาลขนาดไหนนะครับผม แต่กรงของผมนี่นะครับผม ผมไม่ได้เน้นว่าความสวยงามนะครับ พอใช้ได้นะครับผม นี่แบบบ้านๆ นะครับพี่น้องครับ ใช้ทำกรงแบบบ้านๆ นะครับ แบบงบประหยัดนะครับผม ถ้าเราทำเป็นเอง ทำไม้เป็นเองนะครับผม ทำไม้ทำประตูเป็นเองนะครับผม ไม่ต้องเสียตังค์ไปหลายๆ ร้อยนะครับผม ก็ได้กรงฟรีๆ ใส่นกให้ดูนะครับผม เวลาพี่น้องนะครับผม จะผูกเชือกนะครับผม ให้เน้นนะครับผม ให้ซี่ของเราเนี่ยค่อนไปทางใดทางหนึ่งนะครับผม นี่ครับ ไดให้มันค่อนไปทางใดทางหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย ให้มันชิดกับกรงตัวนี้นะครับผมพี่น้อง นะครับ ก็จะได้สวยงามนะครับผม ประตูมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม แต่ถ้าพี่น้องอยากให้ประตูมันโค้งตามนี้นะครับ เอาไม้ไปโดนไฟก่อนนะครับพี่น้องครับ โดนไฟแล้วก็โค้งให้ตายตัวก่อน อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลนนะครับพี่น้องครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ใช้ได้นะครับผม นกไม่ออกได้ก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับผม งบประหยัดนะครับผมพี่น้อง
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม
มันยอดมาก
นะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปต่อๆไปครับผม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง YouTube คนบ้านนอกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ